รักไม่ได้หายไปไหน เพียงแค่มันเปลี่ยนรูปแบบไปเท่านั้นเอง ช่วงแรกๆของความรักนะคะ มันเหมือนต้องเวทมนต์ใช่ไหมคะใจเต้นแรงคิดถึงตลอดเวลาอยากอยู่ด้วยตลอดเวลา แต่พอผ่านไปสักพักนะคะ หลายคนเริ่มรู้สึกว่านี่เรายังรักกันอยู่ไหม จริงๆแล้วความรักไม่ได้เปลี่ยนไปนะคะ มันเพียงแค่เปลี่ยนรูปแบบเท่านั้นเอง ในหนังสือจิตวิทยาความรักเล่มหนึ่งนะคะ ได้อธิบายไว้ว่าระยะโรแมนติกเนี่ยนะคะ จะถูกแทนที่ด้วยระยะการผูกพันแล้วก็เติบโต จากตื่นเต้นเนี่ยจะกลายเป็นอบอุ่น จากอยากอยู่ใกล้ทุกวินาทีนะคะ ก็กลายเป็นว่ารู้สึกมั่นใจแม้ไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลา และนี่แหละค่ะอาจจะเป็นบททดสอบสำคัญของรักแท้ เพราะถ้าเราเข้าใจความเปลี่ยนแปลงนี้นะคะ เราจะไม่หลงคิดว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันหมดรักไปหรือยัง เพราะจริงๆแล้วมันคือรักที่กำลังเติบโต ถ้าวันนี้นะคะ ความรักของคุณเปลี่ยนไปนะคะ อาจจะไม่หวือหวาเหมือนเดิมโรแมนติกเหมือนตอนช่วงที่คบกันแรก ๆนะคะ ก็อย่าเพิ่งตัดสินนะคะ ว่ารักครั้งนี้เริ่มหมดไปแล้วนะคะ แต่บางทีนะคะมันอาจจะเป็นช่วงที่เข้าสู่สิ่งที่เรียกว่ารักแท้ก็ได้อยากเข้าใจเรื่องนี้ให้มากขึ้นนะคะนิดหน่อยแนะนำคอร์สนี้นะคะ เป็นคอร์สที่จะแก้ปัญหาความรักความสัมพันธ์ของคุณ โดยใช้หลักคิดสัจธรรมที่ถูกต้องสอบถามรายละเอียดใน inbox ได้เลยนะคะ